Tired of messing around with the F boys. It was like a job, kept me employed. But now I'm moving on to the next point. Try to date
อันนี้จะสูงกว่านิดนึง แต่ก็ใส่สบายๆเนาะ ปากกาอีกเยอะหลากหลายนะ
สายชาร์จด้วยละกัน
ที่เขียนคิ้ว อายไลเนอร์ อ่ะมีน้ำหอมอีกหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นลิปนะคะ
ลม
ไข่ต้มสมุนไพร
More than I G. I want a life story, kinda something like that. Shake.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำ What's in our bag ให้ดูนะ เป็นของผู้หญิงสองคน ซึ่งพี่วิกับน้องมุกก็ลองเอาของที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะมาใส่ลงในกระเป๋านะคะ ที่คิดว่าเราพกและยังไงก็ต้องพกแน่ๆนะคะ เป็นไอเดียว่าถ้าใครจะแบกอะไรยังไงไปรอดไหมสำหรับกระเป๋า EZTRA EZZENCE นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่หมวด gadget กันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกน้องเขาเอาอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะ เปิดเป๋ากัน gadget ชิ้นแรกของเราจะเป็น iPad Pro ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ไม่เลยขอบกระเป๋านะคะ ของมุกเป็นอะไร
ของหมกเป็น iPad เก้าจุดเจ็ด นิ้ว
เก้าจุดเจ็ดนิ้ว
แบบมันเป็นอันเล็กมันแบบใส่ไปเหลือที่เยอะแบบพอดี
อ๋อถ้าเทียบอ่ะเทียบ อันนี้จะสูงกว่านิดนึงแต่ก็ใส่สบายๆเนาะ
ใช่อะ
ใส่ได้โอเค
ใช่มันใส่ได้เหมือนกันอันเล็ก
gadget ต่อไปของคุณคืออะไรคะ ของฉันเป็นหูฟัง หูฟังเหมือนกันอะ
ๆหูฟังด้วยละกัน
อันนี้เป็นหูฟัง Bose
อันนี้ของ Apple
โอเค AirPods ใช่ไหมแล้วก็ต่อไป
ใช่
gadget ชิ้นต่อไปเป็นของเราเป็น power bank จิ๋วแบบนี้
ต่อไป power bank เหมือนกัน
ของมุกก็เป็น power bank
power bank จิ๋ว
เฮ้ยทุกคน <laughs> จิ๋วมาก โอเค
สายชาร์จด้วยละกัน
ใส่ชาร์จด้วย เราไม่ได้พกสายชาร์จ แบตมือถืออึดอยู่ก็เลยคิดว่าไม่ต้องพกสายชาร์จนะคะ ต่อไปเอาเป็นอะไรดี มือถือ มือถือ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือใส่ลงไปได้ แต่ว่าเมื่อกี้หยิบออกมา ก็เลยไม่ได้อยู่นะคะ ของบีบีจะเป็น iPhone สิบสาม Pro Max
อันนี้ iPhone สิบสอง Pro ค่ะ
สิบสอง Pro อะใส่ได้ทั้งคู่ วางเลยจ้า ต่อมาของเราจะพกเป็นสมุด journal นะคะ หนึ่งเล่มอะ
ไปสมุดจด
สมุดเหมือนกัน
มูจิมินิมอล
มูจิ เออเขาเล่มบางของฉันเล่มหนาเตอะเลย ขอมาเครื่องเขียนได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ของเราก็จะมีอันนี้เป็นเพาที่ข้างในจะมีพวกปากกา ปากกาเยอะมากว้ายหล่น
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเรียวๆ ปากกา แล้วก็จะมี marking tape ลิปมัน แล้วก็จะมีปากกาอีกเยอะหลากหลายนะคะ เอาไว้สเกจพวกแบบบางทีออกแบบกระเป๋านะคะ อีกหนึ่งสิ่งคือสายวัด เพราะว่าบีบีทำ Design ใช่ไหมบางทีไปข้างนอกเราก็อยากรู้ว่าสิ่งนู้นสิ่งนี้มันขนาดเท่าไหร่ทำไมมันสวย เราก็เลยจะมีสายวัดตัวนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะเอาไว้วัดของเวลาเราเจอของต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ของเรา โอเค อ่ะของน้องมุก
เสร็จแล้วหนึ่งแท่ง
ปากกาหนึ่งแท่ง
หนึ่งแท่งเท่านั้น
มินิมอลไม่ไหว ต่อไปขอเป็นโซนความสะอาดได้ปะของเราเป็น Wet Wipe นะคะ อันนี้เป็นของ Japan Quality กลิ่น Chamomile Scent
ต่อไปความสะอาด
อ่ะหมวดความสะอาดเธอ
ก็คือทิชชู
ทิชชู่
่ แห้งแล้วก็ทิชชู่เปียกอันเล็ก
<laughs> เฮ้ยอันนี้น่ารัก
<laughs> แอลกอฮอล์แพด
แอลกอฮอล์เออ ในความสะอาดจะอยู่ในนี้
แล้วก็ถุง
งั้นขอต่อด้วย beauty เลยละกัน คืออะไรมีถุงเหมือนกัน
<laughs> รู้เลยว่าไปมาด้วยกัน
เพราะว่า ไปเกาหลีมาด้วยกัน อันนี้จะเป็นถุงที่เป็นแบบ beauty hand cream ลิปเลิฟน้ำหอมของเรานะคะ อันแรกเริ่มด้วยความสะอาดก่อน สเปรย์แอลกอฮอล์ ต่อมาก็คือแก่แล้วเดี๋ยวมือเหี่ยวนะคะ ทามือนิดนึง ก็คือจะเป็นของ Bath and Body Works ตัว A Thousand Wishes นะคะ จะเป็นหมวดน้ำหอม ก็จะมีของ Byredo พวก Travel Size จิ๋วๆอ่ะ คือวีจะพกไว้หลายกลิ่นนะคะ เพราะว่าเดาอารมณ์ตัวเองไม่ถูกว่าตอนนั้นอยากจะเป็นกลิ่นไหน ก็คือเลยพกไว้หลายๆกลิ่นนะคะอ่ะกองไว้ก่อน แล้วก็สุดท้าย lip product อ่ะ เดี๋ยวเริ่มอันที่น้อยก่อน อันนี้จะเป็นที่เขียนคิ้วของ Everpink Eyeliner ไว้เติมเผื่อแบบหางไม่คมเดี๋ยวไม่สวยนะคะ ระหว่างวัน อ่ะ มีน้ำหอมอีกหนึ่งไป แล้วก็ที่เหลือจะเป็นลิปนะคะ ก็เป็นลิป Everpink สามสี แล้วก็จะมีลิปของ Bobbi Brown แล้วก็จะมีลิปของ Dior นะคะ ใครอยากให้รีวิวลิปก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่อยู่ในถุงจิ๋วของเรา มุกมีไหม
มี
ของหมูเป็น
เราแบบใส่ไว้ในกระเป๋า
กระเป๋าของ EZTRA EZZENCE ใบเล็ก มีอะไรบ้างเอ่ยยาดมตาโปยเซียน
ยาดม แล้วก็ hand cream
เออ อ่ะ
แล้วก็ลิปมีสามแท่งมาดีออลิปเกาหลีโรแมนซ์
Dior โอเค แล้วก็
แล้วก็ลิปมัน
อ่ะ
โอเคครบค่ะ
ครบ เขาไปเป่าจิ๋วแล้ว เดี๋ยวเราไปเป่าจิ๋วด้วย ติ้งของเราจะตุงๆเลยนะคะ ก็จริงๆไม่ได้มีของอะไรเยอะหรอก ก็จะมีต่างหูเป็นแบบ pouch เอาไว้เก็บแบบเหมือนเผื่อวันไหนลืมตอนออกจากบ้านอะจะได้หูไม่โล่งนะคะ ก็จะเป็นอันอันเล็กๆของ Dior นะคะ แล้วก็เป๋าตังนะ ก็จะเป็น card holder ที่เป็นเป๋าตังทุกวันนี้จริงๆก็ใช้แนวใบจิ๋วมากกว่า ไม่ค่อยใช้เป๋าตังใบใหญ่แล้วนะคะ ก็เก็บพวกบัตรแล้วก็เงินสดก็คือสแกนเอาหมดแล้วเออในนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าวันไหนเราแบบว่าจะใส่ของเพิ่มจริงก็ใส่ได้แบบว่าใส่หูฟังใส่ลิปอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในใบนี้นะคะ มีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นของ EZTRA ก็คือน้ำหอม EZTRA กำลังจะทำน้ำหอมนะทุกคน ก็บีบีช่วงนี้ก็ทดลอง test อาร์ แอนด์ ดี research ทดลองอาวนไปจนกว่าจะได้กลิ่นที่ถูกอกถูกใจนะคะ ก็เลยพกไว้ลองฉีดลองดมด้วยนะคะ อันนี้เป็นของ EZTRA อ่ะน้องมุกมีอะไรอีก
ต่อไปกระเป๋าตังค์
เป๋าตังใบเล็ก หมดแล้วต่อไปจะเป็นของแปลกๆในกระเป๋าที่ไม่เข้าหมวดหมู่ใครเลยนะคะ
ไปอะไร
อ่ะเริ่มที่น้องมุกก่อนไป
ไว้เอาของปกติกันแล้วกันอะแว่นตา
อ่ะ แว่นตา อ่ะอันนี้ อันนี้ยังมีความปกติอยู่
อะที่หนีบผม
ต่อเลย
พัดลมมันมันร้อนแดดแดดมันก็แรงอยู่ดีถึงอากาศจะเย็นก็ร่มขนมที่แบบเออแกะไว้แล้วก็หิวอ่ะ
พัดลมร้อนอ่ะ หิวเอาไว้กินได้ ของเราก็จะมี นมดีน่างาดำน้ำตาลต่ำ แปดสิบ แคล เพราะว่าช่วงนี้กินคลีนเวลาออกมาข้างนอกถ้าหิวอะขนมเราก็จะกินเป็นอะไรอย่างงี้ เพราะมันจะหวานนิดนึง ก็ต่อต่อเขาเรียกว่าต่อกำลังใจชีวิตได้นิดนึงนะคะ ส่วนอีกอันก็คือไข่ต้มสมุนไพร อันนี้ก็คือแบบอร่อยทุกคน แล้วก็สามารถกินแทนมื้ออาหารได้บางทีหมีมีออกมาข้างนอกแล้วแบบหาของคลีนจริงๆไม่ได้อะก็จะกินเป็นไข่ต้มสมุนไพรกับนมดีน่างาดำเป็นประมาณนี้นะคะ This is what in our bag.